เลเซอร์กำจัดขนตัวไหนที่หนึ่งในใจของหมอต้าก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเลเซอร์ที่ใช้ในการกำจัดขนมีอยู่ 2 ตัว ก็คือ 1 ก็คือ Diode เลเซอร์นะคะ กับ 2 ก็คือ Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์นะคะ แล้ว IPL ละหมอลืมได้ไง บอกก่อนเลยว่า IPL ไม่ใช่เลเซอร์นะคะ IPL คือแสงรักษานะ หมอจึงไม่เอามาพูดใน item นี้ วันนี้เราจะพูดเฉพาะเลเซอร์กำจัดขนนะคะ ข้อแตกต่างของ 2 ตัวนะคะ โดยที่หมอก็มานั่งวิเคราะห์แล้วก็ทำการบ้านมา Diode เลเซอร์เนี่ยความยาวคลื่นประมาณ 810 นาโนเมตรนะคะ กับ Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์ชื่อมันก็ long แล้วใช่ไหมคะ ความยาวคลื่นมันก็ยาวกว่าค่ะ 1064 นาโนเมตรนะคะ มันมีความแตกต่างกันที่ความยาวช่วงคลื่นนะคะ การจับกับเม็ดสีเมลานิน แล้วก็ความลึกที่ลงไปในชั้นผิวนะคะ แล้วนอกจากนั้นมันยังมีความแตกต่างกันเรื่องของการดีไซน์ของเครื่องมือด้วยนะคะ โดย Diode เลเซอร์เนี่ยมันจะมีหัวเป็นแท่งนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำความเย็นอยู่ที่ตัวหัวเลยนะคะ มันเวลาทำเนี่ยมันจะสัมผัสกับผิวโดยตรงนะคะ ส่วน Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์นะคะ มันจะเป็นหัวยิงนะคะ ยิงแล้วเนี่ยตรงหัวที่ปล่อยพลังงานเลเซอร์นะคะ จะห่างจากผิวประมาณ 15 เซนหรือไม่ได้สัมผัสกับผิวโดยตรงนะคะ โดยมีระบบทำความเย็นเป็นเครื่องพ่นลมเย็นแยกต่างหากนะคะ ข้อแตกต่างของเลเซอร์ทั้ง2ตัวมีดังนี้นะคะ 1 เรื่องของสภาพผิวนะ Diode เลเซอร์จะเหมาะกับผิวที่ขาวหน่อยนะคะ แล้วก็บอบบาง เนื่องจากความยาวคลื่นสั้นๆนะมันมีโอกาสจะไปจับกับเม็ดสีเมลานินได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคล้ำมากไม่เหมาะกับ Diode จ้า ส่วน Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์นะคะ ความยาวคลื่น 1064 นาโนเมตรนะคะ มันจะลึกลงไปที่รากขนเลย มันจะไม่ยุ่งกับเม็ดสีเมลานินที่บริเวณชั้น epidermis เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับทุกสภาพสีผิวจ้า 2 บริเวณที่เหมาะสมในการทำนะคะ เนื่องจากหัว Diode เลเซอร์มันจะเป็นหัวขนาดใหญ่นะคะ เราก็ต้องสัมผัสกับผิวในการทำนะคะ หัว Diode เลเซอร์จึงสามารถลดระยะเวลาในการทำของแพทย์ผู้รักษาได้นะคะ เช่นบริเวณกว้างๆ เช่นบริเวณแขนขาหรือรักแร้พวกนี้มันจะยิงได้เร็วค่ะ เพราะว่าหัวมันใหญ่กับ Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์หัวมันจะประมาณ 15 มิลนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ซึ่งเวลายิงมันจะยิงเป็นช็อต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 ค่ะ มันจึงสามารถยิงได้ทุกตำแหน่งนะคะ แต่ว่าบริเวณที่กว้างมันก็จะเสียเวลาแพทย์ในการยิงมากกว่า แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าบริเวณที่ใบหน้าหรือบริเวณที่มันละเอียดอ่อน เช่นมันขนหนวดขนคางอะไรพวกนี้เนื่องจากหัวเนี่ยมันค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของขนาดเส้นขนนะคะ Diode เลเซอร์เนี่ยมันก็จะเหมาะกับขนาดเส้นขนเส้นใหญ่ๆนะคะ มันก็สามารถยิงแล้วก็ทำลายได้นะคะแต่จะมีจุดอ่อนตรงบริเวณขนที่เส้นเล็กๆมากนะคะ อาจจะต้องยิงหลายครั้งนะคะ ในขณะที่ Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์เนี่ยมันมี pulse width นะคะ หรือว่าความยาวช่วงคลื่นที่ลงไปที่ผิวนะคะ สามารถตั้งได้เลยจากขนที่เส้นเล็กที่สุดจนขนที่ใหญ่ที่สุดก็สามารถยิงได้เพียงแต่ว่าจำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ของแพทย์ผู้รักษาเองว่าขนขนาดนี้มันเหมาะกับการตั้ง setting ของเครื่องขนาดไหน เราก็สามารถที่จะเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของขนได้ค่ะ จึงเหมาะกับทุกขนาดไม่ว่าจะเป็นอ่อนสุดที่บริเวณผิวหน้านี่คือเก่งเลย กับขนเส้นใหญ่ มากๆอ่ะที่บริเวณเนี้ยที่เป็นปราบเซียนเนี่ยก็เยี่ยมเลยค่ะ ความเจ็บนะคะ Diode เลเซอร์นะคะมันมีระบบ cooling system หรือระบบทำความเย็นอยู่ที่บริเวณหัวนะคะ มันจึงมีความเจ็บน้อยนะคะ เวลายิงค่ะ ในขณะที่ Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์นะคะ มันลงลึกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาขนเส้นใหญ่อะมันก็จะจืดๆนิดนึง แต่ว่ามันก็แก้ได้ด้วยการมีเครื่องพ่นลมเย็นนะคะ ที่จ่อไปพร้อมๆกับทุกช็อตของการทำมันก็จะช่วยลดความเจ็บปวดได้ค่ะ ในแง่มุมของความสะอาดในการทำนะคะ Diode เลเซอร์เนี่ยจะเป็นหัวที่สัมผัสกับผิวนะคะ โดยมีเจลเย็นทาไปที่บริเวณผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราจะยิงขนจิมิแล้วมายิงหน้าเนี่ยก็คิดว่าไม่ควรนะ อาจจะต้องยิงหน้าก่อนแล้วลงไปจิมินะคะ ส่วน Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์เนี่ยนะคะ หัวเนี่ยของเขาก็จะยกลอยนะคะ ไม่ได้สัมผัสกับผิวโดยตรง ไม่ต้องใช้ตัวกลางหรือว่าเจลในการยิงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรของคนไข้ตรงบริเวณไหน เพราะว่าไม่มีการสัมผัสกับผิวเลยค่ะ ต่อมาเรื่องความลงลึกนะคะ อันนี้ดูตาม wavelength หรือว่าความยาวช่วงคลื่นนะคะ ของ Diode เลเซอร์เนี่ย 810 นาโนเมตรนะคะ จะลงได้ปานกลางค่ะ ในขณะที่ Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์จะลงได้เยอะกว่าเนื่องจากความยาวคลื่น 1064 หรือว่า 1064 นะคะ จึงสามารถลงไปที่ขนเส้นใหญ่ๆ แล้วก็อยู่ลึกได้มากกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหมอต้ารีวิวมาซะยาวเลย แต่ถ้าให้หมอต้าชอบรับรองเลยว่าหมอต้าก็ชอบ Long Pulse Nd:YAG เลเซอร์มากกว่านะคะ เนื่องจากมันยิงได้เร็ว แล้วก็ปรับพลังงาน แล้วก็setting ได้ตามขนาดของเส้นขนทุกเส้นนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะจึงเป็นที่หนึ่งในใจของหมอต้าค่ะ